ปรากฏวันนี้ผมอีก แปด ปีก็แซยิดแล้วรู้สึกโอ้ยตาย life begins at sixty หกสิบ นี่อายุเพิ่งเริ่มเท่านั้นเอง ดังนั้นเราต้องดึงพลังเอาความสามารถนะครับ ความเรียกว่ามีทั้งกำลังกาย พลังใจ พลังสมองของคนสูงอายุเหล่านี้เนี่ยดึงกลับเข้ามาอยู่ในวังเวียนของการทำงาน ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ประเทศไทยของเราจะเปลี่ยนอายุเกษียณราชการจาก หกสิบ จะเป็น หกสิบสาม หรือ หกสิบห้า เมื่อตอนต้นปีผมได้มีโอกาสไปทานข้าวกับท่านทูตอิตาลี ท่านบอกว่าประเทศอิตาลีนั้นอายุเกษียณคือ หกสิบห้า ครับ ใช้มาหลายสิบปีแล้วด้วยซ้ำ แล้วเมื่อต้นปีนี้อิตาลีเพิ่มจาก หกสิบห้า เป็น หกสิบเจ็ด ปี เขาก็ถามผมบอกว่า แล้วของประเทศไทยอยู่เกษียณเท่าไหร่ ผมบอก หกสิบ เขาหัวเราะกากเลย เขาบอกโอ้ so young ผมบอกใช่ so young ยังไม่ตายนะครับ ฉะนั้นถึงเวลาแล้วหรือยังเราจะต้องมาเพิ่มอายุการเกษียณราชการ และทำให้ผู้สูงอายุนั้น แทนที่จะมากินเบี้ยผู้สูงอายุอย่างเดียว ทำให้พวกเขาเหล่านั้นครับเป็นพลังของสังคมไทยอีกครั้งหนึ่ง มีศักดิ์ศรีของตัวเอง แล้วสามารถเป็นพลังให้กับพวกเราทุกๆคน นั่นคือยุทธศาสตร์ที่สาม